ความเป็นจริงนี้ดีเขาพยายามปัดประเด็นเรื่องการลุ้นแชมป์ออกไปอย่างชัดเจนเราไม่ได้พูดถึงเรื่องแชมป์หลังผ่าน แปดถึงเก้า เกมในฤดูกาลที่แล้วและเราจะไม่พูดถึงมันอีก ความเงียบของอาร์เตต้าอาจเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเพราะตัวเลขทางสถิติกำลังบ่งชี้ว่าความฝันในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลอาจจะจบลงเร็วกว่าที่ใครหลายคนคาดคิดหลังเกมเมื่อคืนวันเสาร์ แฟนปืนใหญ่คงต้องหวังว่าประวัติศาสตร์จะถูกเขียนใหม่แต่เส้นทางข้างหน้าช่างดูริบหรี่เหลือเกิน เมื่อทั้งตัวเลขและสถิติต่างชี้ว่าการไล่ตามในครั้งนี้อาจเป็นภารกิจที่เกินเอื้อมสำหรับทีมที่เคยพลาดท่าในฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นการพลิกสถานการณ์ในครั้งนี้จึงเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาร์เตต้าและลูกทีมอย่างไม่ต้องสงสัย เอดูเตรียมโบกมือลาตำแหน่งผอ.กีฬาอาร์เซนอล สำนักข่าวชื่อดังอย่างเดลี่เมลรายงานว่าเอดูผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของอาร์เซนอลเตรียมโบกมือลาตำแหน่งหลังเข้ามาทำงานรับใช้ต้นสังกัดเก่าเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปี